สวัสดีท่านด้วยครับท่านกำลังอยู่ในรายการอีกคุงผจญภัยนะครับ ก็ซึ่งวันนี้เราผจญภัยกับเกม Attack on Titan 3D นะฮะ ก็ซึ่งวันนี้เราผจญภัยไปกับด่านแอนนี่นะฮะ แอนนี่ลอยมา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 
ปันหน้าดิ
โอเค ซึ่งวันนี้เราก็มาร่วมผจญภัยกับเราทั้งหมด
แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับใครบ้าง
4 คนนะฮะ ทั้งหมด 4 คนก็คือใครบ้างครับ แนะนำตัวหน่อยดีวะ
ต้องคงผจญภัยครับแหละ
โอ้ย
ต้องคงผจญภัย เป็นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเขาถึงใช้ อันนี้แบบผมก็คือว่าเขาเป็นทีมงานผมนั่นเอง
เอ้ยทำไมวะฝันไม่ถึง
วิธีการฆ่าไอ้นี่อย่างถูกต้องมาฟันคอ
อีกแล้ว ใคร
นี่รอบสุดท้ายนะ
มาฟันคอ มาฟันคอมาฟันคอเร็ว
ไปรับไปนอนเลยอี
อี
ๆสุดยอด
เป็นไงล่ะ
ตาเท่ว่ะ นี่ ล้มละล้มละเอา
เป็นไงท่าเทเปล่าท่าฆ่าแอนนี่อ่ะ
อ้วก
ไม่เห็นครับฆ่าเขาหน่อย
ฆ่าทำแตงทำแตงเหือ
โอเคล้มละล้มละไปฟันเร็ว แต่กูตายพอดีเลยว่ะไอ้เจสไปรอฟันขาให้หน่อยดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเจสรู้วิธีอันนี้ละ
ฝันไม่ถึง
เฮ้ยทำงั้นก็ทำงั้นเนี่ยยิงสลิงเกาะขาได้ละไอ้เชี่ยกดตาย
เอ้ยอย่าอย่านี่ได้แล้ว